สวัสดีครับมาพบกับผมชัยชาญก้าวมงคลจากช่อง Horajarn Channel มาจำพลังบวกร้อยล้านกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้เป็นเรื่องราวของเมื่อดาวพุธย้ายราศีเข้าราศีกันย์ในวันที่ 23 สิงหาคม 2564 นะครับราศีใด จะได้รับผลดีจากการย้ายของดาวพุธครั้งนี้ เรามารับชมกันเลยนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าการที่ดาวพุธเข้าไปอยู่ในราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคมจนถึงวันที่ 30 ตุลาคม 64 นั้นนะครับ มันมีนัยยะอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะครับ ดาวพุธในราศีกันย์นะครับถือว่าได้ตำแหน่งที่เรียกว่า เกษตรนะครับและเป็นอุดหรือมหาอุดนั่นเองนะครับ ถ้าถามว่าหมายถึงอะไรนะครับก็หมายถึงว่าการที่มีความสามารถในกระบวนการคิดวางแผนเป็นอย่างดี จึงมักจะเก่งเรื่องของงานเอกสารงานบัญชีงานการเงินนะครับถือว่าโดดเด่นเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ อีกทั้งนะครับยังมีความสามารถที่จะทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ในเวลาพร้อมๆกันอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่ามีความสามารถในการแบ่งโสตประสาทแบ่งเซลล์ประสาทได้ดีในการทำงานนั่นเองนะครับ จึงส่งผลดีในลักษณะ ต่อหลายราศีด้วยกันนะครับ ซึ่งนะครับคำตอบก็คือราศีกันเนี่ยได้รับผลดีด้วยนะครับก็คือโดยชาวกันได้รับผลดีในแง่ที่ว่ามีทรัพย์สมบัติมากนั่นเองนะครับจะมีมากขนาดไหน แต่ก็ต้องมีคำพูดเป็น สีด้วยแก่ตัวเองด้วยนะครับก็คือฉลาดในการพูดฉลาดในการโพสต์ฉลาดในการเขียนฉลาดในการพิมพ์นั่นเอง สำเร็จและร่ำรวยนะครับพูดง่ายๆก็ต้องมีวาทศิลป์ ในการทำคอนเทนต์ในการพูดในการเจรจาในการทำงานเอกสารนะครับ ในการทำบัญชีถึงจะร่ำรวย ทำนองนั้น แต่ชาวกันนะครับก็มีสิ่งที่ต้องระวังไว้สักหน่อยนะครับก็คือมักจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ แม้ว่าจะหาเยอะแต่ก็หมดไปเยอะเช่นเดียวกันนะครับมาดูราศีถัดไปนะครับก็คือชาวราศีสิงห์นะครับ ชาวสิงห์เนี่ยก็ได้ประโยชน์จากการย้ายของดาวพุธ เช่นกันด้วยนะครับก็คือภาพลักษณ์เครดิตได้รับชื่อเสียงอันดีนั่นเองนะครับสำหรับชาวสิงโตนะครับ ดีก็เพราะนะครับได้จากการค้าขายที่มีคุณธรรมจึงส่งผลบวกนะครับ ก็คือเอาลูกค้ามานะครับส่งของตรงเวลามีความซื่อสัตย์ในการขายของนั่นเองนะครับ ส่วนชาวราศีแมงป่อง หรือชาวราศีพิจิกนั้นเนี่ยก็ถือว่าได้ประโยชน์เต็มๆเช่นกันนะครับจากการย้ายราศีของดาวพุธในครั้งนี้ก็คือยิ่งชาวแมงป่องเนี่ยที่ทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวกับเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆหรือแอปพลิเคชันบัญชีการเงินก็จะยิ่งรวยนั่นเองโชคลาภ มาจากการสะสมเล็กสะสมน้อยนะครับก็ถึงเวลาออกดอกออกผลเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นั่นเอง ความคิดแตกฉานรู้เทคนิควิธีที่จะมัดใจลูกค้าให้อยู่หมัดนั่นเองนะครับเขาทำนองว่า คุณลูกค้ารักน้อยๆแต่รักนานๆนั่นเองนะครับดูชาวราศีถัดไปนะฮะที่ได้ประโยชน์จากการย้ายราศีของดาวพุธครั้งนี้ก็คือชาวราศีธนูนะครับ ชาวราศีธนูนั้นนะครับเมื่อดาวพุธเป็นศิษย์จากลัคนาธนูเนี่ยตามตำราโบราณจากคลิปนี้ก็บอกว่าผู้นั้นจะได้รับผลอันน่าพอใจอยู่บ่อยๆ ครับ ชาวธนูในช่วงนี้ถ้าทำคอนเทนต์ดีค้าขายจริงๆจังๆแล้วก็นะครับค้าขายแบบสร้างสรรค์ค้าขายแบบมีคุณธรรมไม่โกหกตอแหลนะครับก็ถือว่าจะร่ำรวยได้นั่นเองนะครับ และมีอีกราศีหนึ่งนะครับที่ได้โชคลาภกับเขาด้วยก็คือชาวราศีมิถุนชาวราศีของคู่นั่นเองนะครับคุณคู่จะร่ำรวยโชคลาภสาเหตุมาจากความสามารถในการคิดความสามารถในการเจรจาความสามารถในการวางแผนงานที่ดีสำหรับชาวคนคู่เนี่ย ในเรื่องของการเงินการบัญชีและการทำคอนเทนต์อีกด้วยนะครับก็จึงทำให้ เรื่องเหล่านี้จะเด่นมากๆสำหรับชาวราศีมิถุนนั่นเองนะครับยิ่งมีความรู้อยู่มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งร่ำรวยมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ยิ่งถ้ามีสิทธิ์ได้การขายการประมวลผลความคิดแน่นหนาแล้วก็นะครับ ก็ทำอย่างมีระเบียบแบบแผนมีวินัยทางการเงิน และมีการทำที่ดีรับรองรวยรวยรวยแน่นอนนะครับกล่าวโดยสรุปนะครับในกลุ่มราศีที่ได้รับผลดีจากการย้าย ราศีของดาวพุธครั้งนี้ก็คือราศีกันย์ราศีสิงห์ราศีพิจิกราศีธนูและชาวราศีมิถุนนั่นเองนะครับ ซึ่งหากคุณท่านผู้ชมนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel เป็นกำลังใจให้ผมและ Horajarn Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ